เรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
ล่องน้ำน้ำเงินพรปู่หวิน
ศึกแห่งสายเลือด
น่าเลย
ตำบลไคสีด้วยกันทั้งสองลำ แม่
ออก มาเล
เดี๋ยวทันใดไปทันตารอบรองชนะเลิศคู่แรกประจำรายการวันนี้ดูสิว่าใครจะเข้าไปชิงใครจะชิงที่สามถ้าแพ้ชิงที่สามชนะเข้าไปชิงชนะเลิศล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับเป็นเรือดังเรือดีไข่สีธีรพรในน้ำพอประพันธ์นาวาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยฝั่งไทยแลนด์ส่วนล่องน้ำน้ำเงินก็เป็นเรือดีเรือดังเรือเจ้าภาพเรือเจ้าท่าเรือเจ้าถิ่นเรือเจ้าภาพในน้ำพรปู่วินพรปู่วินล่องน้ำน้ำเงินพรปู่วินล่องน้ำน้ำเงินเริ่มสับมาเริ่มต่างคนต่างคนต่างคนต่างสับต่างคนต่างคนต่างคนต่างพายบอกว่าจะขอเข้าไปชิงจะทำได้หรือไม่ได้
ย
ได้หรือไม่ได้ระยะทางยังยาวไกลดูขณะนี้ต่างคนต่างก็ต่างอัดดูต่างคนก็ต่างหนีดูว่าไล่บดไล่บี้ไล่จี้กันมาอยู่ขณะนี้ดูว่าพอประพันธ์พอพันเริ่มอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำถุงสีแดงเริ่มจะพายแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาพรปูวินได้ทียังหนีอยู่พรปูวินได้ทียังหนีอยู่จะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
พรปู่หวินจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ยังแรงกันขึ้นมาอยู่พรปู่วินบอกว่ากระชากลากตัวหนีขึ้นมาอยู่พอประพันธ์บอกว่ากี้ขึ้นมาปู่วินยังหนีหนีหน้าตาเฉยอยู่ยังแรงแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยคู่นี้สูสีดูดีต่อแล้วพอประพันธ์เริ่มจะปี้ขึ้นมาพอประพันธ์เริ่มจะจี้ขึ้นมาบ้างไอ้ปูวินจะทันไม่ทันเจ้าวินจะทันไม่ทันปูวินจะหนีได้ไม่ได้ปูวินจะหนีได้ไหมพอประพันธ์
ปู
ปูวินพาพันธ์ปูวิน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 แม่ถอดใจถอดใจครับ
แล้วก็ไหลเข้า
เส้นชัย
เรียบร้อยโรงเรียนปู่วิน
มา
รอการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติสักครู่
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่จุดตัดสิน ระหว่างเรือเที่ยวที่ 14 พอประพันธ์นาวาร่องน้ำที่ 1 พบกับพรปูวินร่องน้ำที่ 2
เรือที่ชนะ
ได้แก่เรือพรปูวินจ้า